สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะแนะนำฟังก์ชันเครื่องหมายคำสั่งซื้อนะคะ โดยประโยชน์ของฟังก์ชันนี้คือ คุณสามารถเพิ่มเครื่องหมายให้กับคำสั่งซื้อและตั้งค่าเครื่องหมายคำสั่งซื้อ เพื่อแยกคำสั่งซื้อตามประเภทต่างๆ ซึ่งสามารถใช้เพื่อกรองคำสั่งซื้อได้อย่างรวดเร็วค่ะ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการใช้งานกันนะคะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง สร้างเครื่องหมาย คลิกการตั้งค่า การตั้งค่าคำสั่งซื้อ การตั้งค่าเครื่องหมาย กดเพิ่มเครื่องหมาย จากนั้นป้อนข้อมูลเครื่องหมายแล้วคลิกยืนยัน ขั้นตอนที่ สอง เพิ่มเครื่องหมายให้กับคำสั่งซื้อ คุณสามารถเพิ่มได้ทีละรายการหรือเป็นชุด แบบที่ หนึ่ง เพิ่มทีละรายการ ไปที่คำสั่งซื้อ การจัดการคำสั่งซื้อ เลือกคำสั่งซื้อที่ต้องการเพิ่มเครื่องหมาย คลิกไอคอนรายละเอียดคำสั่งซื้อ คลิกไอคอนแก้ไขของเครื่องหมายคำสั่งซื้อ เลือกเครื่องหมายที่ต้องการเพิ่ม สามารถเลือกได้รายการเดียวหรือหลายรายการพร้อมกัน คลิกบันทึก แบบที่ สอง เพิ่มเป็นชุด เลือกคำสั่งซื้อหลายรายการพร้อมกัน คลิกดำเนินการเป็นชุด คลิกเพิ่มเครื่องหมาย เลือกเครื่องหมายที่ต้องการเพิ่ม สามารถเลือกได้รายการเดียวหรือหลายรายการ คลิกยืนยัน ขั้นตอนที่ สาม แนะนำวิธีค้นหาเครื่องหมายคำสั่งซื้อ ตัวคัดกรอง เลือกหัวข้อเครื่องหมายคำสั่งซื้อ เลือกแบบมีเครื่องหมาย ลองติ๊กเลือกสองเครื่องหมายแล้ว ต่อไปสามารถเลือกแบบสอดคล้องเงื่อนไขหนึ่งที่เลือก หรือสอดคล้องเงื่อนไขทั้งหมดได้ค่ะ สอดคล้องเงื่อนไขหนึ่งที่เลือก หมายความว่าเมื่อคำสั่งซื้อถูกทำเครื่องหมาย และมีหนึ่งเครื่องหมายตรงตามเครื่องหมายที่เลือก จะถูกค้นหาออกมาค่ะ สอดคล้องเงื่อนไขทั้งหมด หมายความว่าเมื่อคำสั่งซื้อถูกทำเครื่องหมาย และเครื่องหมายเหมือนกันทุกรายการที่เลือก จะถูกค้นหาออกมาค่ะ ขั้นตอนที่ สี่ แนะนำวิธีการยกเลิกเครื่องหมายคำสั่งซื้อ เลือกคำสั่งซื้อที่ต้องการ คลิกไอคอนรายละเอียดคำสั่งซื้อ คลิกไอคอนแก้ไขของเครื่องหมายคำสั่งซื้อ กดปุ่มตรงนี้ จากนั้นกดบันทึก หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม กดติดต่อเราตรงนี้เพื่อติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าได้นะคะ